Audio Jungle. Audio Jungle.
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด
กับสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยคนหล่อที่เคยรวยคนที่เคยเฮงสวยแล้วชีวิตดีดีณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแห่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแห่งนี้สายทานใจไร้สู่เราท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับโอกาสต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับมิติแห่งความประทับใจจากวงดนตรีที่นักฟังเพลงทั่วไทยให้การยอมรับบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลงานวิกงานวัดงานจัดงานหางานแต่งงานวิวาห์ที่เราวงดนตรีวัดใหม่อมตะรสได้สัญญาไว้ว่าจะไปพบกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านแต่ เวลาที่จะเป็นของตัวเราเองนั้นช่างยากยิ่งนัก ถ้าวงดนตรีวัดใหม่อมตะรสของเรา มีเวลาว่างยามใดว่างเว้นจากการซ้อมดนตรียามใดนั้นเราจะต้องไปติวโอเน็ตยกระดับผลสัมฤทธิ์จนแทบล้มประดาตาย วงดนตรีโรงเรียนวัดใหม่อมตะรสของเราเกิดมาเพื่อฆ่า 25 ตบไหล่สครับ บีบขมับเล็กตัวสเปก แล้วไปยืนเก๊กใส่ slot machine แย่งซีนบอดี้สแลมแกแอมใส่ค็อกเทลแล้วไปจีเอลออฟปองศักดิ์ เสียงปรบมือต้องดังมาครับขอเชิญพบและสัมผัสกับวงดนตรีวงวัดใหม่อมตะรสครับ
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it.
นับครับ3 2 1ขอเสียงปรบมือนะครับบอกแล้วยานอพอลโล 11นะครับท่านผอวิธานนะครับกลับมาแล้วนะครับ คราวแล้วไปอยู่บนดวงจันทร์นานนะครับในช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านบนเวทีสักครู่ครับผมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่มาเจอกันในวันนี้ วันนี้ผมมานำเสนอโรงเรียนคุณธรรมสมุดบันทึกความดี วันนี้มีเรื่องจะบอกไม่ใช่เรื่องภายนอกแต่เป็นเรื่องภายในว่ามันมีอะไรในบันทึกความดี โยโย อริยะมันคืออะไรยังไม่เข้าใจมาจนถึงวันนี้เปิดเน็ตก็ไปหาความหมายเน็ตก็ช้าชิบหายหลุดทุก5 นาที เขาบอกว่าคืออะไรนะ สรุปทุกการที่พูดมาจากการพัฒนาจากสมุดความทึกความดีเรื่องนี้ครูป๊อขอการันตี ขอบคุณมากที่เอาจนจบ
เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก T26
อย่างไรก็ตาม การเป็นครูที่ดีนั้นจำเป็นจะต้องอบรม สั่งสอนนักเรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ ดั่งพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร เมื่อคราวเสด็จประพาสภาคเหนือจังหวัดสุโขทัย พระองค์ทรงตรัสว่า เป็นครูใช่ไหม ขอฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ